สบายดีเด้อ มื้อนี้เป็นอีกมื้อหนึ่งเนาะที่แดดฮ้อนเนาะ ตอนนี้ก็สิบโมงปลาย สิบเอ็ดโมงยัง สิไปเลาะห้วยตึมเนาะ ไปเบิ่งนกอาบน้ำว่าสิมีหรือบ่เนาะ ปีกายปีก่อนก็มาเทื่อนึง นกก็หลายอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เบิ่งไหม บ่มีฮอดป่า มีแต่ไร่ล้วนๆ นี่สิไปเลาะห้วยตัวนี้ เทิงพุ่นแหละ เทิงเทิงพุ่นแหละ ลองติดตามกันไปว่ามีบ่เนาะ มีน้ำบ่ มีคนมาเฝ้าก่อนแล้วบ่ หรือว่ามีนกบ่เนาะ เพราะว่าคนหลายเด้ มาฮอดแล้วแต่ว่าบ่มีผู้ใดเฮ็ดซุ้มซะเทื่อเนาะ บ่ฮู้นำ อันนี้บอนเขาเจ้ามาใส่กับแล้วเขาจะมานอนพี่ เก่าแล้วเนาะ น้ำผมบอกสิแห้งแล้ว นี่เขาไปหาหน่อมา แล้วเขามากิน กินข้าวที่นี่ โอ้ มีคนมาขุดตะปูหลายเด้ โอ้ นกบ่กล้าลงแล้วเต้ คือว่าน้ำก็ยังหลายอยู่ แต่ละปีมันแห้งหมดแถวนี้นะ ยังแต่ถึงนี่ นี่แต่ละปีมันยิงมันยิงบนนี้ เขาแล้วเฮ็ดมายุมายะในนี้บัดนี้ เดี๋ยวนี้สิไปเบิ่งอยู่เทิงหั่น คันว่ายังมีน้ำก็สิเฝ้าอยู่เทิง คันบ่นั้นก็กลับมาแปลงบัดนี้ แปลงซุ้มซะบัดนี้ โอ้ เขาตัดมาเยอะมายะนี่นกย่านละนี่เขามาแปลงบัดนี้ แปลงบัดนี้เป็นท่อ อันนี้ลงไปลุ่มเนาะ ลงไปลุ่ม ไปสูนงัวอยู่ลุ่มมันเขาเอาน้ำให้งัวกิน ตกตัว ถึกคอมัน นกน้อย จับ ยิง ตอนนี้ ไปเบิ่งน้ำอยู่เทิง บ่มีเนาะบ่มีแล้วมีแต่ เดี๋ยวนี้ สิมาปกแถวนี้ ปกน้ำแถวนี้แล้วก็ สิไป เฮ็ดซุ้มแปลงซุ้มอยู่บนหลุมพุ่น แต่ละปีเฮ็ดซุ้มใส่บ่อนนี้แต่ว่าปีนี้ เขามาตัดไม้จากพวกนี้มันแปลนโพดแล้ว บางเทื่อสิแปลงใส่พุ่น แปลงใส่พุ่นแล้วก็ เวลานกบินมาจับแถวนี้ ก็ยิงเลย แปลงไกลๆเนาะนกจึงบ่ย้านนะ สิได้แปลงน้ำบ่นี้เด้ แล้วก็สิตัดไม้มา แปลงซุ้มใส่พุ่น คือสิแม่นนกน้อยมาอาบมันเปียก แต่ละปีเขาก็มักเฮ็ดซุ้มใส่บ่อนนี้แต่ปีนี้เขาบ่เฮ็ดแล้ว ได้แล้วเนาะได้ซุ้มประมาณนี้ ไกลอยู่ น้ำอยู่บ่นี้ยิงบ่นี้ แล้วสิเอาคานตัวหนึ่งมาใส่ยาวๆไป นกมาจับแล้วก็จึงค่อยได้ยิง เวลานกมาจับอยู่เทิงนี่ก็ ยิงเลยเนาะยิงไกล น้ำน้อย น้ำออกหมด เอาใบตองมาตันกัน น้ำแห้งหลาย นกก็บ่มาเนาะ ได้ประมาณนี้เนาะ แล้วถ้าว่าสิมีนกมาบ่เนาะตอนแลง อาจจะมีนกเขาเขียวมา ปีกายนี่ได้ตัวเหลียวสองตัวเนาะอยู่บ่นี้เนาะ มิดจิลีเลย ลมพัดแห้งเลย หนาว บ่มีฮอดนกน้อยจิลง มากินน้ำซ้ำ โอ้ย บางเทื่อเป็นน้ำ อันน่ะเขาเจ้าบ่อนามัย อันน่ะ บางเทื่อเป็นน้ำ เขาเจ้าเอาไม้มาปกนี่แล้วนก เลยไปอาบอยู่เทิงเนาะนกไปอาบแล้วก็ไปกินอยู่เทิงบ่อนที่ เขาปกไว้หั่น แล้วก็ นกบ่ได้ลงบ่นี้นะ แล้วก็อันนี้ นี่เป็นเส้นทางเขาเจ้าไปหาหน่อขม ทางไปหาหน่อขมทางนี้ แล้วคนก็ไปๆมาๆ แล้วก็เขาเจ้ามาอยู่นี่นี่ มาเผานกกินอยู่นี่ นกก็เลยย้านอารมณ์บ่ <sighs> หนาวหนาว กลับแล้ว ห้าโมงยัง บ่มีนกมาก็กลับ